สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราจะไปนมัสการน้อมสักการะบูชาพระประธานที่โบสถ์กันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงนะครับ ก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่วัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ เพราะว่าวัดนี้เมื่ออดีตการที่ผ่านมาก็มีหลวงปู่เคนนะครับ ซึ่งเป็นอดีตพระเกจิอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่พันธ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าสรีระของท่านอยู่ในโลงนะครับ
ค่ะ
โลงแก้วที่อยู่ในถ้ำเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ โดยรอบของวัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูป เรียกว่าเป็นพระประธานที่อยู่ในโบสถ์
ค่ะ
ก็ติดตามกันให้จบคลิปเลยครับท่านผู้ชมสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ
ค่ะแต่ปัจจุบันอยู่บนเขากัน
สำหรับวันนี้เป็นวัดเก่าแก่มากเลยครับ สถานที่ของวัดนี้มีไม่กว้างนะครับ แล้วก็มีใบมงใบไม้ร่วงไปตามกาลเวลาเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้ก็มีหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสมีอยู่รูปเดียวนะครับ ทั้งวัดมีพระเกจิอาจารย์รูปเดียวครับท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับ แล้วก็มีพี่เลี้ยงดูแลอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มีน้องหมาน้องแมวเยอะเลย
ครับแล้วก็มีน้องหมาน้องแมวน่ารักมากเลยครับ ระหว่างที่เราเดินทางเข้ามาถึงวัด น้องหมาน้องแมวนี่วิ่งมาต้อนรับขับสู้นะครับ โดดกอดโดดเกาะนะครับ
ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมสักครู่นะครับ มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งครับ สวยมากและน่ารักมากสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่อาจารย์หญิงจะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระในโบสถ์กันก่อนนะครับ
ค่ะไปค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็กำลังเล่นอยู่กับน้องหมานะครับ น้องหมาตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมเขาน่ารักมากนะครับ แล้วก็รู้ภาษาดีซะด้วยนะครับ
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมคนโบราณเขาบอกว่า
อืม
เล่นกับหมาหมาต้องเลียปากนะครับ ถึงจะเรียกว่าเล่นกับหมานะครับอ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงพาท่านผู้ชมไปไหว้พระเลยนะครับ
ค่ะไปค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ บริเวณและสถานที่หน้าโบสถ์นี้นะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับ ก็มี ต้นไม้นะครับปลูกเรียงรายอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดินทางตามเรามาเลยนะครับ ที่วัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณซุ้มทางเข้านะครับ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ เราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ถ้ามีเวลานะครับลองมาเที่ยวกันดูนะครับที่วัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณหน้าโบสถ์นะครับ ไปช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมเราเข้าโบสถ์กันเลยดีกว่านะครับ โบสถ์หลังนี้ถึงแม้ว่าจะเก่ามากก็จริงอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังแขวงไว้ในความสวยงามนะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้มีมานานมากเลยนะครับ บริเวณที่บานประตูนี้ก็เป็นลักษณะ ท้าวมหาพรหมนะครับ ยืนอยู่ที่บานประตูนะครับ แล้วก็ส่วนบนหน้าบันชั้นบนนี้ก็เป็นในลักษณะ มีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนหนึ่งองค์นะครับแล้วก็มีเทพพนมอยู่ด้านล่างนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในโบสถ์หรือว่าในพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าในโบสถ์แห่งนี้มีอะไรบ้าง ที่นี่มีหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับที่มีความงดงามงดงามอย่างมากๆเลยนะครับบริเวณด้านซ้ายก็มีพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ แล้วก็บริเวณด้านขวา ปางมารวิชัยงดงามมากเลยครับ
ค่ะ
เราก็จะขอเชิญชวนเลยนะครับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้อาจารย์หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆและชวนท่านผู้ชมมาที่นี่เยอะๆนะครับมาทำบุญไหว้พระ ที่นี่มีพระศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชม
ค่ะและเป็นธรรมชาติมากค่ะ
ครับหลวงพ่อพุทธชินราชนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับเรามาน้อมสักการะบูชาขอพรตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งดีๆให้กับชีวิตมักสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีเวลาแล้วมีโอกาสอย่าลืมครับ ยังไงก็อย่าพลาดโอกาสเลยนะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสดั้นด้นมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้นะครับวัดหลวงปู่เคนนะครับ มาทำบุญไหว้พระกัน
หลวงปู่เคนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับหลวงปู่เคนหลวงปู่พันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะครับ
ค่ะ
ขนาดเป็นวัดที่ไม่ใหญ่โตจนเกินไปนะครับอยู่ในป่าอยู่ในเขาก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานมากันทุกวันเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยวตามวัด เราก็ขอแนะนำเลยว่า มาที่นี่เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็มี หลวงปู่เคนซึ่งในอดีตเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เมตตามหานิยมทางด้านการค้าการขายหรือเรื่องราวต่างๆทั้งหมดและมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมาที่นี่ได้เลยนะครับแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสถานที่แห่งนี้กันนะครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นธรรมชาติมากเสียงนกเสียงร้องโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับก็สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาแวะที่วัดนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถที่จะไปเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกเขาอีโต้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บริเวณของวัดก็เป็นธรรมชาติมาทำบุญไหว้พระได้ทั้งความสุขได้ทั้งบุญกันเลยนะครับ ช่วงนี้ อาจารย์หญิงก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธชินราชเลยนะครับ
ค่ะมาน้อมสักการะบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรด้วยกันนะคะ
เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ
ค่ะไปค่ะ
เราก็จะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในพระอุโบสถหรือว่าในโบสถ์นี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับ นี่ก็คือภาพจิตรกรรมนะครับที่อยู่บริเวณด้านฝาผนังนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะหอระฆังนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆโบสถ์นะครับ โบสถ์ที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป เยี่ยมชมที่พระพุทธรูปเก่าแก่อีกที่หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณ พระพุทธรูปอีกที่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับเป็นพระพุทธรูปที่ เก่าแก่เลยครับเป็นองค์แรกของวัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์แรกของวัดถ้ำเขาอีโต้เก่าแก่มากเลยนะครับ ปั้นจากปูนนะครับสำหรับองค์นี้ ช่วงนี้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปด้านอื่นต่อเลยนะครับ สำหรับกุฏิที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้เป็นอนุสรณ์แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีพระคุณเจ้าอยู่เลยแม้แต่รูปเดียวนะครับ เห็นแล้วก็ว้าเหวเหลือเกินครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อเป็นการบำรุงรักษาวัด เพื่อเป็นการทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูป ปางป่าเลไลแล้วครับเดี๋ยวเรามาน้อมสักการะบูชาขอพรและตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาสิ่งใดก็ตั้งจิตอธิษฐานเอากันเลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะช่วงนี้เรามาขอพรและตั้งจิตอธิษฐานกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พรใดพรใดที่เป็นพรที่ประเสริฐแล้วนะครับก็ขอให้บังเกิดแก่ท่านผู้ชมที่ขอนะครับ สำหรับวัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่เมื่อครั้งสมัยอดีตที่หลวงปู่เคนนะครับที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ วัดนี้หลั่งไหลด้วยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาของท่านอย่างมากมายนะครับ จวบจนถึงณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสอีกรูปหนึ่งนะครับที่ท่านได้สืบสานไว้มิฉะนั้น เพื่อนๆนะครับท่านใดมีความสนใจนะครับต้องการหาของเมตตามหานิยมของการค้าการขายอะไรต่างๆทั้งหมดมาได้เลยนะครับณปัจจุบันตอนนี้ ยังมีการลงนะเมตตามหานิยมอยู่นะครับ หรือท่านใดมีความประสงค์ต้องการอยากได้สิ่งดีๆอะไรต่างๆทั้งหมดมาได้เลยนะครับ ที่วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับอากาศร้อนแต่ก็ยังพอมีลมพัดนะครับมิฉะนั้น ท่านที่ชอบท่องเที่ยวตามวัด นะครับ ไหว้พระตามวัดมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้สักครั้งนะครับถ้ามีโอกาสเสร็จแล้วท่านก็สามารถจะเลยไปเที่ยวที่น้ำตกเขาอีโต้ได้เลยนะครับอ่ะช่วงนี้ อาจารย์หญิงจะพาท่านไปเยี่ยมชมด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ถ้ำหลวงปู่กันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลของแม่ผมหอมนะครับ แม่ผมหอมนี้ก็คือเป็นโยมอุปถากเมื่อสมัยที่หลวงปู่เคนมีชีวิตอยู่นะครับ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับก็มีผู้คนมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วก็มากราบไหว้กันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่วิหารแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระบนวิหารกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระบนวิหารนะครับเรามาดูอะไรกันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นอนุสรณ์เลยก็ว่าได้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นลักษณะวงกลมนะครับ นี่แหละครับคือที่นั่งดูหนังตะลุงของหลวงปู่พันนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้นะครับ เมื่อสมัยที่หลวงปู่พันยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็จะชอบดูหนังตะลุงนะครับ ด้านหน้าที่เห็นไปข้างหน้าก้อนหินนั่นแหละครับคือโรงหนังตะลุงนะครับสมัยก่อน เวลามีหนังตะลุงมาก็จะตั้งโรงตรงนั้นนะครับ แล้วก็เนินหินตรงนี้นะครับเป็นที่นั่งดูหนังของหลวงปู่พันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆและทุกคนเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระในวิหารข้างบนกันนะครับ นี่ก็คือวิหารเก่าแก่เลยนะครับ ช่วงนี้เราจะเดินขึ้นไปกันเลยนะครับ บันไดนี่สูงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบริเวณด้านหน้าวิหารแล้วนะครับ วิหารนี้เก่าแก่นะครับอยู่บนยอดเขาเลย ครับวันนี้ผมอาจารย์นัทผู้บรรยายรู้สึกเสียงแห้งเยอะเลยนะครับ ก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับเราก็มาเจอพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ แล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับประดิษฐานอยู่ในวิหารแห่งนี้ เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็ขอพรกันไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณถ้ำเขาอีโต้ หลวงปู่เคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณเบื้องหน้านะครับของหลวงปู่แล้ว รูปเหมือนของหลวงปู่นี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าด้านซ้ายมือเรามีอะไรนะครับนี่ก็คือไทรเงินนะครับไทรของหลวงปู่เคนนะครับ เมื่อสมัยที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ชื่อเสียงท่านโด่งดังมากนะครับทางด้านเมตตามหานิยมทางการค้าการขายนะครับเพราะว่าแต่ละวันก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาเช่ามาบูชานะครับ ของดีกันทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มาเช่าบูชาไทรเกี่ยวกับการค้าการขายมักจะไปเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าการขายอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ เรื่องการทำมาหากินค้าขายเมตตามหานิยมเนาะ
ครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้ดูแลนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสถานที่ตรงนี้แต่ละวันแต่ละวันนะครับ เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนมานะ
ครับ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่มากันเยอะช่วงนี้มีเมียเยอะไหมครับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับผม
อ๋อก็มีมาเรื่อยๆเนาะแล้วเรื่องเราไปยังไงมายังไงครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้จุดสำคัญสำคัญเลยบนยอดเขาเนี่ย
ก็
ที่หลวงปู่ได้มา สร้างวัดที่นี่หรือว่าแบบไหนยังไงพอจะรู้ไหมครับ
หลวงปู่ก็ออกมาสร้างวัด อยู่เนี่ยแหละมาอยู่เพราะหลวงปู่ก็ปฏิบัติอยู่ในถ้ำ
อ๋อเดิมทีหลวงปู่อยู่ในถ้ำนะครับ
กินนอนอยู่ในถ้ำ
แล้วก็หลวงปู่ก็ได้มาปฏิบัติอยู่ที่นี่จนกระทั่ง ท่านลาละสังขารไปนะครับเราก็ อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็เดินทางมาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ในถ้ำที่หลวงปู่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็เห็นแล้วว่ามีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับสวยงามมากงดงามมากเลยนะครับ
อันนี้
ก็
องค์นี้หลวงพ่อขาวครับผม
อ๋อองค์นี้หลวงพ่อขาวนะครับ
องค์นี้หลวงพ่อขาว
แล้วก็
อันนี้ เข้าไปอยู่ข้างหลวงปู่ก็เป็นถ้ำ
อ๋อ
เป็น โรงที่หลวงปู่เขาอยู่ในโรง
ครับ
เขาเอาโรงไว้อยู่ในนี้ครับผม
โอ้อยู่ในนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม
แล้วหลวงปู่พันธ์ล่ะครับ
หลวงพ่ออยู่นู่นครับผม
อ๋อหลวงปู่พันธ์ก็อยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ว่าเราได้ทราบว่าหลวงปู่พันธ์เนี่ยก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยเช่นเดียวกันนะครับก็ทางด้านวิทยาคมก็ไม่ธรรมดาแต่หลวงปู่เคนนี้ล้ำเลิศเลยนะครับทางด้านเมตตามหายมการค้าการขายตั้งแต่สมัยผมเด็กๆจำความได้เลยผมก็ได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่แล้วนะครับเพราะว่าหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้นี้ดังมากเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ มาไหว้พระมาขอพร นะครับมาขอพรกับหลวงปู่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างๆนี้นะครับ ก็มีแม่นางนะครับหรือว่านางไม้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีแม่สบายเงินกับแม่สบายทอง
อ๋อ
แม่ไทยทองที่หลวงปู่สร้าง
ให้โชคให้ลาภมันมั้งอ่ะ
ให้ครับผม
อ๋อ
แม่ไทรทองที่หลวงปู่เขาสร้างทดแทนมาไทรลูกแรกไทรลูกแรกอยู่เขาเพชรกูฏ
ครับ
ครับผม
อ๋อไซลูกแรกนี้ก็อยู่ที่เขาคิชกูฏ
ครับผม
นะครับอ๋อความเป็นมาและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เคนเพราะว่าชื่อเสียงของหลวงปู่เคนเท่าที่เราได้ทราบมาเนี่ยโด่งดังเกือบจะทั้งประเทศไทยเลยก็เช่นเดียวกันนะครับ
หลวงปู่มรณภาพกี่ปีแล้วนะ
54 ปีนี้ครับผม
54 ปีเนาะ
อ๋อหลวงปู่ก็ได้ลาละสังขารไป54 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แหม54นี่เลขมงคลซะด้วยนะครับ เลขมงคล
แล้วจะมีงาน อะไรนะงาน
งาน ครบรอบวันมรณภาพของปู่วันที่19 พฤษภาคมครับผม
9 พฤษภาเนาะ
ครับผม
คือเจาะจงไหมครับว่าต้องเป็นวันที่19พฤษภาคมของทุกปี
เจาะจงครับผม
อ๋อก็คือเจาะจงนะครับก็มิฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับท่านใดต้องการอยากมาร่วมบุญกับทางวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับวันที่19ของ ทุกปีนะครับแล้วก็เดือนพฤษภานะครับวันที่19พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันครบรอบของหลวงปู่เคนนะครับ
19 พฤษภา ค่ะ ค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมบุญกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับวันที่19เดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันครบรอบ
หรือต้องการจะมาหาของค้าขายเมตตามหานิยมท่านพี่นี้มันมีของเมตตาเยอะเลย
รายการทำบุญนะครับ ได้ครับได้
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจต้องการอยากได้ของเมตตามหานิยมการค้าการขายหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นสิริมงคลสายพุทธคุณนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้ได้เลยนะครับ รับรองท่านมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านมาแล้วท่านจะเจอสิ่งดีๆกลับไปในชีวิตทุกท่านแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่แน่ๆผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงได้ของดีแล้วนะครับวันนี้เรามาแล้วเราก็ได้ของดีแหมเป็นที่น่าชื่นใจเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณในถ้ำของหลวงปู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาก็ไล่หลังเข้ามาทุกทีนะครับวันนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระมารู้จักสถานที่ของหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อโด่งดังของ
ได้ของดีแล้ว ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ใช่
เพราะว่าจังหวัดปราจีนเนี่ยก็คือเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับของจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีนะครับ
ไปกระรอกเฉียงเหนือ ค่ะ
ถ้าเราอยู่ที่ชลบุรีมันก็เป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มิฉะนั้นก็จะเป็นตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนืออะไรก็ช่างนะครับสิ่งดีๆยังอยู่ที่ตรงนี้รอคอยท่านผู้ชมอยู่นะครับ
ค่ะหรือว่าภาคตะวันออกก็อย่างเดียวก็
ก็คืออย่างเดียวเดี๋ยวเราจะพาท่านไป เยี่ยมชมบริเวณในถ้ำตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้เราไปกันเลยครับ
ค่ะไปค่ะ
ครับบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ขาวนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเจ้าแม่นะครับ
แม่ไทรทอง
ครับก็ชื่อแม่ไทรทองนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ นี่ครับคือชุดที่เขานำมาแก้บนกันนะครับ สำหรับผู้ที่มาสักการะบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พบกับความสำเร็จก็นำสิ่งของมาแก้บนกันนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านข้างๆนี้ก็มีพระสังฆจายนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังโน้นก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เก่าแก่มากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมที่ภาพของหลวงปู่นะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นภาพของหลวงปู่พันนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ เราก็ได้มา ขออนุญาตกับหลวงปู่นะครับเพื่อนำ ภาพนี้เผยแผ่นะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาและบรรดาสาธุชนที่ชอบท่องเที่ยวตามวัดนะครับไปทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดถ้ำเขาอีโต้แห่งนี้ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาในถ้ำนะครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ในถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำเล็กๆนะครับ เหมาะแก่การนั่งปฏิบัติจริงๆเลยนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ